หุ้นไทยร่วงหนักจากความกังวลการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงเมื่อไหร่ทำให้ตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเจอศึกหนักและสร้างความกังวลต่อนักลงทุนว่าตลาดหุ้นไทยถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือยัง
แน่นอนครับการปรับตัวลงมาจากตรงนี้นะครับประมาณ 1,380 จุดนะครับ index ของเราจะลงอยู่ที่ประมาณ 25% ณ วันนี้ผม ดู index อยู่นะครับก็อยู่ประมาณ 1,380 ถึง 1,350 เนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่เทียบง่ายๆคือใกล้ๆกับจุดต่ำสุดที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในอดีต ไม่นับรวมในช่วงของเกิด Hamburger Crisis ที่ลงประมาณ 50% ณ วันนี้เราถือในจุดที่ค่อนข้างต่ำ นะครับแล้วก็ต่ำมากด้วยแต่อาจจะไม่รู้ว่าต่ำสุดนานแค่ไหนเรานับตั้งแต่ปี 2018 ตั้งแต่ต้นปีจุดสูงสุดของตลาดนะครับมาถึงวันนี้นะครับปรับตัวลงมาแล้วก็มีดีขึ้นบางช่วงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นการปรับตัวลงไม่สามารถทำไฮขึ้นมาใหม่ได้นะครับการปรับตัวลงตรงนี้นะครับลงประมาณ 25 เดือนแล้วนะครับนั่นหมายว่าเอ๊ะจากตรงนี้ไปถ้าเราจะกลับมาที่เดิมเนี่ยอย่างน้อยนะครับอาจจะใช้ระยะเวลา 2 ปีขึ้นไป
แม้ตลาดหุ้นไทยจะยังไม่สดใส แต่มีทางเลือกดีๆสำหรับนักลงทุนค่ะ โดยการออมหุ้นระยะยาวอัตโนมัติ ด้วยวิธี DCA VA และ SAP จะช่วยป้องกันความผันผวนได้ค่ะ และถ้าหากใครสงสัยว่าการออมหุ้นระยะยาวอัตโนมัตินั่นคืออะไร นั่นก็คือเน้นการลงทุนสม่ำเสมอ โดยจำนวนเงินเท่ากันทุกเดือน สร้างโอกาสลดความเสี่ยง ซื้อหุ้นด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และสามารถออมหุ้นระยะยาวได้ถึง 2 ปีขึ้นไป โดยมีกลยุทธ์ 3 อย่าง ดังนี้ค่ะ
ตัว DCA ก็คือย่อมาจาก Dollar Cost Average นะครับก็เป็นลักษณะของการซื้อเฉลี่ยโดยการแบ่งจำนวนเงินเท่าๆกันนะครับซึ่งหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยเราใช้วิธีการบริหารจัดการเป็นการซื้อเฉลี่ยรายวันนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าตัดเงินมาทุกต้นเดือนเราจะแบ่งวันทำการของเดือนนั้นนะครับเป็นจำนวนวันที่กำหนดไว้เช่นอาจจะเป็น20 วันนะครับ21 วันแล้วก็นำเงินจำนวนนั้นนะครับมาซื้อหุ้นในทุกๆวันในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับส่วน VA เนี่ยย่อมาจาก Value Average นะครับก็จะเป็นการซื้อเฉลี่ยทุกๆวันเหมือนกันเพียงแต่ว่าความแตกต่างนั้นก็คือจะเป็นการแบ่งเงินซื้อโดยดูสัดส่วนนะครับของ ปริมาณการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นเช่นสมมุติถ้าเกิดราคาหุ้นปรับตัวลงทำให้มูลค่าพอร์ตเราลดลงนะครับเราจะใช้เงินมากขึ้นในการซื้อหุ้นแต่ถ้าวันไหนนะครับราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราจะซื้อในจำนวนหุ้นที่น้อยลงนะครับหรือซื้อในปริมาณเงินที่น้อยลงเพื่อที่ว่าเราจะสามารถเฉลี่ยราคาได้ดีกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทั้งสองแบบจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน SAP นะครับก็คือย่อมาจาก Stock Accumulation Plan นั่นก็คือเป็นการออมหุ้นโดยตรงนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการออมหุ้นโดยตรงที่จากเดิมเราต้องเป็นเลือกหลักทรัพย์เป็นรายตัวนะครับเราใช้ระบบเข้ามาบริหารจัดการ โดยการเลือกหุ้นตามนโยบายที่เรากำหนดนะครับโดยหลักการลงทุนของ SAP 002 ที่เราลงทุนอยู่เนี่ยก็จะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีลักษณะของการจ่ายปันผลนะครับที่ดีในอันดับต้นๆ แล้วก็มีผลประกอบการที่เป็นบวกนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ย ในตลาดหุ้นเองเนี่ยผลประกอบการของบริษัทหลักทรัพย์ แต่ละบริษัทในแต่ละช่วงเวลาผลประกอบการอาจจะมีช่วงที่ดีและช่วงไม่ดีนะครับซึ่งนักลงทุนจะต้องคอยติดตามว่าจะเลือกลงทุนช่วงไหนยังไงดี ถ้าเกิดบริษัทผลประกอบการไม่ดีก็อาจจะไปหาบริษัทที่มีผลประกอบการดีกว่า แต่ว่าหลักทรัพย์บัวหลวงเองเราใช้โปรแกรมเข้ามาจับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดหลักทรัพย์ที่เราถือลงทุนอยู่นะครับมี มูลค่า พื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่นผลประกอบการแย่ลง หรือว่าราคาหุ้นนั้นปรับตัวสูงขึ้นจนทำให้ปันผลที่เราคาดว่าจะได้รับนะครับมีสัดส่วนที่น้อยลงเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนหุ้นตัวนั้นออก
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ถึงแม้จะใช้เทคโนโลยีในการออม แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ระวัง
ถึงแม้ว่าชื่อว่าเป็นออมนะฮะแต่ว่าการลงทุนในหุ้นหรือหลักทรัพย์เองเนี่ย ยังไงก็มีความเสี่ยงเพียงแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยจะถูก จำกัดนะครับแม้ว่ากำจัดไปหมดไม่ได้นะครับความเสี่ยงยังไงก็ต้องมี จำกัดในที่นี้หมายความว่าเราก็จำกัดความเสี่ยงในที่หนึ่งคือเราจะไม่ลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับ ถ้าเป็นหุ้นตัวหนึ่งเราก็จะถือประมาณสัก 10% นะครับของมูลค่าพอร์ต 2 ก็คือ เราจะต้องมีการกระจายเรื่องการลงทุนตามระยะเวลาใครลงทุนต้นปี 2018 นะครับดัชนีสูงสุดคือ 1,850 จุดนะครับณวันนี้คือลงมาประมาณ 25% ถ้าถือเต็มๆอาจจะขาดทุนถึง 25% แต่ถ้าเกิดเป็นการลงทุนเฉลี่ยแบบนี้นะครับซื้อไปเรื่อยๆนะครับแม้จะมีช่วงตลาดขึ้นตลาดลงเนี่ยผลตอบแทนที่ปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่ผมเชื่อว่านักลงทุนน่าจะยอมรับได้และในขณะเดียวกันก็ยังได้รับปันผลนะครับที่เราเอาเงินตัวนี้นะครับที่เราคิดว่าจะออมจริงๆมาลงทุน ไม่ใช่เป็นเงินที่เรามองเรื่องของการ เก็บไปลงทุนระยะสั้นนะครับงั้นถ้าเกิดเราทำตามเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการวางแผนการเงินในระยะยาวเราได้
เห็นไหมคะว่าการออมหุ้นอัตโนมัติไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แต่ทุกคนต้องศึกษาระบบเพื่อเปรียบเทียบการลงทุน และเพิ่มทักษะในการลงทุนที่หลากหลายค่ะ